เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ สวัสดีครับ พบกับครูเจอีกครั้งนะครับสำหรับการเตรียมตัวเพื่อ Audition The Star สำหรับวิธีการเลือกเพลงให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ข้อที่ 1 ต้องดูก่อนว่าเสียงเราเนี่ยมี range เสียงประเภทไหนครับ ว่าเสียงเราสูงไปได้ถึงโน้ตตัวไหน ต่ำไปได้ถึงโน้ตตัวไหนนะครับ แล้วก็ character ของเสียงเราเป็นยังไง สำหรับคนที่เสียงหวานนะครับก็ควรจะเลือกร้องเพลงที่มันเบาๆนุ่มๆเพราะๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะไปเลือกเพลงที่แบบมันเป็นร็อกหนักๆนี่ก็คงจะไม่เข้าเพราะฉะนั้นคือ ต้องฟังเสียงตัวเองด้วยนะครับ เนื่องจากเรื่อง range แล้วก็วิธีการร้องเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เราจะต้องฝึกเรื่องเทคนิคการใช้เสียง ซึ่งครูจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับการร้องเพลงปากเปล่านะครับ หรือ a cappella เนี่ยนะครับสำคัญที่ 1 ก็คือเราจะต้องรู้จัก pitch เริ่มเสียง เพราะบางทีเวลาเราไปออดิชั่นเนี่ยเราตื่นเต้น ตื่นเต้นปุ๊บเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นร้องเพลงในคีย์ที่สูงกว่าปกติแล้ว ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นร้องเสียงสูงเราก็อาจจะแบบ ฆ่าตัวตายนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ อันที่ 2 คือเรื่องจังหวะและ groove ของเพลงนะครับ เวลาร้องเพลงเปล่าๆเนี่ยมันไม่มีดนตรีช่วยให้เรา ช่วยเรื่อง groove เพราะฉะนั้นเราจะต้องเน้นเรื่อง groove เป็นพิเศษ เพราะมันจะทำให้เพลงมันน่าสนใจมากขึ้นครับ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างการร้องเพลงแบบไม่มี groove ให้ฟังนะครับ เพลงระยะทำใจของกัน The Star ครับ โลก อยู่ลำพังเพราะหวังลมลม กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ คือเวลาฟังเนี่ยครับเราจะรู้ว่าจังหวะที่เน้นเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นจังหวะที่ 1 และ 3 แล้วก็บางทีการร้องแบบไม่มี groove เนี่ยมันจะฟังคล้ายๆกับว่าเราอ่านหนังสือครับเหมือนกับเราท่องอะไรมา แล้วเราออกมาเป็นเมโลดี้ครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันฟังไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ครับ สำหรับการร้องเพลงแบบมี groove นะครับ ก็คือการเพิ่ม feeling การเพิ่ม feel ของจังหวะเข้าไป การ swing ในจังหวะ มีจังหวะหนัก จังหวะเบา อย่างเช่น เราจะนับ 1 2 3 4 1 2 3 4 โลก อยู่ลำพังเพราะหวังลมลม กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ พอจะฟังออกกันไหมครับ ครูเจหวังว่าวันนี้คงจะได้ความรู้และเทคนิคเล็กน้อยๆกลับไปซ้อมที่บ้านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะเก่งต้องซ้อมบ่อยๆครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ